สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน Turtle นะฮะที่ BTS อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ร้านก็จะเปิดตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มนะฮะ ก็เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรนะฮะ ตรงนี้ก็มีพวกผลไม้เบเกอรี่นะฮะ มีกล้วยนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็มีนะฮะ พวกสายชาร์จอะไรอย่างนี้นะครับ ปลั๊กไฟนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นแคชเชียร์นะฮะ แล้วก็มีพวกเครื่องสำอางนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกนมนะฮะ ไส้กรอกแฮมนะครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าสำหรับคุณผู้ชายนะฮะ ยาสีฟัน แปรงสีฟันก็มีนะครับ หลายยี่ห้อเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีมุมเครื่องดื่มนะฮะ มีชาไข่มุกกาแฟขายนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นโซนน้ำนะครับ ก็มีน้ำเปล่า น้ำอัดลม น้ำหวานขายนะครับ ผงซักฟอกก็มีนะฮะ ของใช้สำหรับเด็กก็มีนะครับ รองเท้าน้ำยาบ้วนปากก็มีนะฮะ เรียกว่ามีครบทุกอย่างเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นโซนขนมนะฮะ ขนมขบเคี้ยวนะครับ เครื่องปรุงอาหารก็มีนะฮะ อันนี้ก็เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะ พวกมาม่านะฮะ มีทั้งถุงแล้วก็ทั้งคัพกระป๋องนะฮะ อาหารอุ่นร้อนพร้อมทานก็มีนะครับ สำหรับพนักงานออฟฟิศหรือว่าใครที่จะไปทำงานเร่งรีบก็เชิญได้นะครับ ข้าวปั้นญี่ปุ่นก็มีนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นพวกน้ำดื่มต่างๆนะฮะ น้ำเปล่า น้ำอัดลมนะครับ แล้วก็มีมุมกาแฟอีกด้านหนึ่งนะฮะตรงนี้ มุมเครื่องดื่มก็จะมีสองด้านนะฮะ ก็คือด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะฮะ อันนี้ก็เป็นพวกซีเรียลคอนเฟกนะฮะ ขนมปังก็มีนะฮะ ครัวซองนะฮะ วอฟเฟิลนะครับ ก็อยากกินอะไรนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมต้องเข้างานแล้วนะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ